น้องประชาชนชาวตำบลบ่อวินนะครับ และสื่อมวลชนทุกท่านนะครับกับผมนะครับนายปริญญวัฒน์สุนทรอัคราทัศน์นะครับปลัดอำเภอศรีราชานะครับ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายอำเภอศรีราชานะครับ ให้มาเป็นประธานในการประชุมรับฟังความคิดคิดเห็นต่อให้อนาคตเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่าง ไม่มีปัญหานะครับ ผมขอให้เวทีแห่งนี้แสดงความคิดเห็นกันอย่างสร้างสรรค์นะครับ แล้วก็ให้ข้อมูลที่ได้เนี่ยไปใช้
นะครับรวมทั้งระบบการควบคุมหรือบำบัดนะครับ อย่างไรทำให้ค่าต่างๆนั้นเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นะครับ ส่วนที่สามนั้นก็คือเรื่องของกระบวนการมี
ขอบคุณและเสียงปรบมือครับท่านครับ
วัตถุประสงค์ในเวทีวันนี้นะครับ เวทีหลักก็คือในเวทีที่เราต้องการ หายใจได้นะครับทุกท่านครับ ช่วงแมว หายใจลำบาก
ไว้ใช้ในช่วงท้ายต่อไปโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านวิทยากรครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณครูต่ายนะครับ ก็ครูต่ายอารมณ์ดีก็เป็น
รับทราบปัญหาไว้เพื่อจะป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ การประชุมในวันนี้นะครับ ก็จะ ให้รับฟังความคิดเห็นจากทั้งส่วนราชการทั้งทางท้องถิ่นแล้วก็ผู้นำทางผู้นำท้องที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผลการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมและร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมสตีลคอร์ดไทยแลนด์จำกัดนะครับ จากการรายงานของทางผู้
ที่มาเข้าร่วมประชุมในวันนี้ บริษัทซิงต๋า สตีล คอร์ด ไทยแลนด์ จำกัด ตั้งอยู่ที่สวนรถไฟ การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมอบหมายให้บริษัทบริษัทเทคนิค กับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะใช้เวทีแห่งนี้ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลและ วิชาการสื่อมวลชน ผู้นำชุมชนและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน กับผมหูยงเลี่ยง ผู้จัดการแผนกยูทิลิตี้ ในฐานะตัวแทนของบริ
荣幸代表公司出席今天的会议，同时对各位代表的莅临表示感谢。兴达钢林业泰国有限公司位于川乌里府施拉沙县宝云镇洛加纳园区，公司生产的产品是钢林县钢丝及胎身钢丝，年计划产量为二十六万吨。根据自然资源环境部相关公告规定。
เร็วกว่านะครับทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับกรอบเวลา ผมขออนุญาตเรียนท่านด้วยความเคารพอย่างนี้ครับว่า
提了几个，提了几个跑道了。